ทำไมต้องเอาไปโรงเรียนด้วยอะ
เอาไปเล่น
เดี๋ยว เขาเล่นได้ด้วยเหรอลูก
ครับ แอบเล่นเนาะ
จริงอ่ะ แม่จะ
อยู่ข้าง
อ่ะไม่มานี่ก่อนมามีใส่หวีผมให้ก่อน
อยู่ข้างบนเล่นโทรศัพท์ไม่ได้
เนาะ เล่นหรือดู
เออ
สวัสดีนะคะพี่ดี สวัสดีครับ
นี่ฮะ
<laughs> มามีให้ก่อน สวัสดีตอนเช้านะคะพี่ๆ กำลัง มาทักทายกัน10 นาทีค่ะพี่ดีทำน้ำใส่อะไรนะกระบอกใช่ไหม เป็นไรครับ เป็นอะไร ก็ทำน้ำกระบอกน้ำ อ่ะแล้วแต่ครับสายก็แล้วแต่ครับ <laughs> สวัสดีนะคะขออนุญาตแต่งหน้าไปด้วยมาทักทายตอนเช้าอะค่ะทุกคนค่ะ กำลัง ไปส่งพิธีค่ะ ระหว่างรอพิธี สวัสดีตอนเช้านะคะ แต่ก็อยากมาทักทาย <laughs> มาส่งเพราะว่า ปกติแล้วเช้าๆคุณแม่ จะกดไลค์ที่ช่อง Facebook Page นะคะไปที่เพจไม่ได้มาทางช่องแดงแต่ว่าตอนนี้ก็อยากมาทางช่องแดง ทาง YouTube เรา <laughs> สวัสดีนะคะ แค่แบบปัดๆไปส่งพิธีแล้วก็บางทีมันก็มีเลยทำนู่นทำนี่ค่ะทุกคนเอ๊ะแต่นะ ไม่ได้มามาก <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดี ก็ทักมาทักทาย พี่ๆ10 นาที อันนี้ใครเนี่ยโอ้ใครส่งไลน์แต่เช้าเลย พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยง่ายๆเบาๆง่ายมาก แก้มคิ้วนิดนิดนิดหน่อยๆแล้วก็ ลิปค่ะ ลิปมันก็ไปแล้วส่งลูก อ๋อส่งไลน์มา สวัสดีตอนเช้านะคะ เป็นครั้งแรกที่ลองมาทักทายตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนเพราะว่าปกติแล้วคุณแม่ จะขึ้นทักทายที่ทางเพจนะคะ <laughs> ขออนุญาตแต่งหน้าไปอะทักทาย ดีได้เวลาแล้วแต่ก็อยากมาทักทาย แต่ระหว่างนั้นก็ให้พี่ทีเขาไปเตรียม ให้พี่ทีเขาไปเตรียมน้ำเตรียมอะไร เพราะว่าไปโรงเรียนต้อง เราก็เอากระติกน้ำเราไปเองอะค่ะ เราไม่ได้ไปซื้อที่โรงเรียน คือเด็ก พี่ทีเขาจะดื่มน้ำเยอะ บางทีให้ไปกระติก ก็ใหญ่อยู่นะ ที่เห็นในคลิปประจำนะคะ ที่เขาแขวนที่คอกระติกน้ำอะ ทีก็ไม่พอ เขาก็ไปเติมน้ำกรองที่โรงเรียน แต่น้ำกรองก็ไม่เท่าไหร่หรอก คุณแม่แบบให้ซื้อเป็นขวดแล้วก็เทลง เพราะว่า มันเก็บความเย็นได้ค่ะ พี่ๆค่ะ ไอเรานึกว่าพี่ทียังไม่เสร็จเราก็ลองถ้างั้นหมอมี ก็เลยบอกพี่ทีว่างั้นหมอมีกดไลฟ์สดทักทายพี่ๆเขาสัก10 นาทีนึงก็ได้อย่างงี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ เมื่อกี้เป่าผมแล้วมันเสียงดัง ก็เลยรอเป่าผมเสร็จแล้วค่อยมาทักทาย สวัสดีตอนเช้านะวันนี้วันจันทร์ จริงแล้วก็สายเหมือนเดิมนะ6 โมง คือต้องออกบ้านสัก6:30อะกำลังดี6 โมงเนี้ยเรายังมีเวลาอีกนิดนึง เวลาอีกนิดนึงได้อยู่ค่ะทุกคนค่ะ รีบคุณแม่ไปไหนนะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่งเหมือนไม่แต่งเลยเนาะ <laughs> เอาแค่เบาๆพอ <laughs> ไม่ได้ลงรองพื้นไม่ได้อะไรเลยค่ะทุกคน แป้งฝุ่นเบาๆแล้วก็นี่แหละค่ะ คิ้วก็ปัดด้วย ไอ้ที่ปัดขนตา มาสคาร่า ใช้ตัวเดียวกันค่ะ เบาๆตอนเช้าไปส่งลูก เมื่อวานพาพี่ทีเขาไปเตะบอลกับเพื่อนเขา มีไลฟ์สดที่นั่นด้วยนะ มาแบบไลฟ์สดแบบบันทึกไว้อะ แต่ว่าเป็นช่วงวันอาทิตย์น่าส่วนใหญ่น่าจะมีกิจกรรมนอกบ้านกันเยอะค่ะ ไม่ค่อยมีเพื่อนเข้ามา ยังไงก็ฝากชมฝากรับชมฝากติดตามกันด้วยนะคะ จริงๆแล้วแค่ แบบเวลาไปดูย้อนหลังอะไรเงี้ย แค่คอมเมนต์เดียวก็เป็นกำลังใจให้เราเลยนะ <laughs> เป็นกำลังใจให้เราแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ไปละ ต้องไปดู แต่มันก็เดินไปข้างล่างได้ด้วยไลฟ์ไปด้วยได้ พอแล้วค่ะ ไม่ต้องเยอะแต่ลืมปัดขนตา แม่แป๊บเดียว5 นาที สวัสดีทุกคนนะคะ พี่ทีเดินไปข้างล่างแล้วนะคะ ธีริศ น้องชื่อจริง ชื่อเต็มชื่อธีริศค่ะ แล้วก็เรียกแล้วแต่เราจะเรียกทีหรือเรียกธีริศก็ได้ ตอนนี้น้องอยู่ป.4 กำลังขึ้นป.5 ปีนี้เป็นป.5 เนาะแต่ว่ามันต้องแบบเดี๋ยวเมษาก็มีปิดเทอมแล้วค่ะนั่นแหละค่ะก็คือขึ้นป.5 ปีนี้ขึ้นกำลังจะขึ้นป.5 ในพี่ที่ป.4 ชอบเล่นฟุตบอลเป็นหลัก ตามแนวผู้ชายแล้วค่ะตามภาษาผู้ชาย ผู้ชายก็ส่วนใหญ่ก็เนี่ยค่ะหลักๆก็ฟุตบอล เหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ แต่ก็ดีกว่าไม่นี่เลยค่ะเพราะว่า แม่มาทักทายสวัสดีทุกคนนะคะ ไปแล้วคุณแม่จะถอด <laughs> โอ้ มาทักทายพี่ธี ก็เลยอยากลองดูนี่ครั้งแรกนะมาทักทาย ง่ายไหมคือใช้แค่ไอ้ตัวเนี้ยค่ะปกติเราไดผมอยู่แล้วใช่ไหมคุณแม่ก็ปลื้ดแล้วก็ม้วน ม้วนม้วนอย่างเงี้ย ไม่ต้องนานนี้เราก็ถอดออกระหว่างที่รอ <laughs> ที่รอแบบ ตาลงทาลิปอะไรเราเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันก็จะแกะยากนิดนึง เอาไปแล้ว <laughs> เดี๋ยว ดึงเลย แต่มันก็ปกติมันก็เป็นที่ไดผมอยู่แล้วเนาะมันก็เห็นไหมมันไป จะไม่ค่อยได้ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะที่หนีบผมตัวโลค่ะทุกคน ไม่ค่อยได้ใช้ อย่างเงี้ยได้ พิธีน่าจะเสร็จแล้วแหละ คุณแม่จะไปแล้ว มีอะไรเนาะคลิปนี้ มื้อเช้าพิธี อยู่นี้ไม่ค่อยทานข้าวแต่ก็จะเป็น ดื่มเป็นอะไรมากกว่า ดื่มนม อันไหนมีลืมอันไหนบ้าง8 นาที9 นาที คุณแม่จะไปแล้ว นี่ค่ะอยากมาทักทายกันสวัสดีทุกคนนะคะ <laughs> คุณแม่ขออนุญาตมาทักทาย10 นาทีเนาะนี่ก็ไป8 นาที9 นาทีแล้วค่ะเพราะว่าก็เดี๋ยวต้องไปส่งพิธี คือถ้าเราออกบ้าน6 โมง 6 โมงครึ่งเนี่ยกำลังดีหรือก่อน6 โมงครึ่งได้ยิ่งดีเพราะว่ามันก็จะมีเวลา แวะทานนู่นทานนี่ แบบมื้อเช้าเขาค่ะ ถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นสายกว่านั้นมันก็ไม่ได้ละรถติดรู้กัน ในนี้ใครอยู่เนี่ยอยู่พื้นที่กรุงเทพบ้างคะเนี่ย <laughs> เราเป็นคนอีสานค่ะแต่ว่าตอนนี้น้องเรียนอยู่ที่กรุงเทพ มันก็จะเป็นนี่แหละ แข่งกับเวลา การทุกวันนี้แข่งกับตัวเองไม่พอแข่งกับเวลานี้เป็นหลักเลยทุกคน สวัสดีนะคะเห็นไหมแป๊บเดียวเดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตมาทักทายแป๊บหนึ่ง คือตอนนี้แสงยังไม่มาเลยอะทุกคน เดี๋ยวนะแป๊บนึง คิดดู6 โมง โอ้ย6:20แล้วอะ6:20แล้วได้แค่นี้ อันนี้คือหลังบ้านของคุณแม่ค่ะทุกคน ทยอยใกล้ๆจะขออนุญาตแล้ว เนี่ย สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน เนี่ย คือมันได้แค่นี้6:20แสงยังไม่มาค่ะทุกคน ไม่ค่อยๆขยับขากล้องเลยนะเดี๋ยวจะลงไปเดี๋ยวจะขออนุญาตลงไลน์เลยนะ เนี่ย แล้วก็ไป โอ้พี่เขาหาปลาเห็นไหมเห็นไหม เห็นนะ มีพี่เขาหาปลาอยู่ <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน แต่คุณแม่จะขออนุญาตไปแล้วค่ะมาทักทาย <laughs> ดูพี่เขาหาปลา เห็นข้างหลังเห็นไหมเห็นไหม นี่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  พี่เขาหาปลา พายเรือหาปลา <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคนสายแล้วเดี๋ยว คุณแม่ขออนุญาตเดี๋ยวไว้ว่างๆเรามาทักทายกันนะคะสวัสดีตอนเช้าวันจันทร์นะคะทุกคน มาฝากเห็นไหม มีเสียงแบบนี้ <laughs> ขออนุญาตไปส่งพิธีก่อนนะคะทีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก โอเคเดี๋ยวไปก่อนนะคะแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ